สวัสดีครับ ผมนายเมธาสิทธิ์ก้อนขาว นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ กลุ่ม หกสองหนึ่งสี่หก ซี พี อี หนึ่ง รหัสประจำตัว หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์สองแปด แปด วันนี้จะมาอธิบาย source code การบ้านวิชา Advanced Computer ครั้งที่หนึ่ง เริ่มจากบรรทัดแรก using system คือการประกาศเรียกใช้ library ที่ชื่อว่า system ต่อมาบรรทัดที่สองคือการประกาศคลาสของโปรแกรม บรรทัดที่สี่ public static void main คือ method ของโปรแกรม บรรทัดที่ เจ็ดถึงเก้า คือการประกาศตัวแปรของโปรแกรม ตัวแปร random เริ่มการสุ่มตัวเลข ตัวแปร answer ตัวแปรคำตอบ ตัวแปร count ประกาศตัวแปรที่ใช้นับรอบ เริ่มเข้าลูปทำงานของโปรแกรม เขาบวกบวก บวกหนึ่งให้กับตัวแปรเขาหรือตัวแปรนับรอบ จากนั้นเข้าเงื่อนไข เขาหรือตัวแปรนับรอบมากกว่า สิบ หรือไม่ ถ้าใช่จะทำงาน แสดงผลทางหน้าจอเพื่อเฉลยคำตอบ ในกรณีที่จำนวนที่ผู้เล่นใส่มีมากกว่า สิบ หลังจากนั้นทำการออกจากโปรแกรม หรือออกจากลูปนะครับ ต่อมาบรรทัดที่ สิบหก แสดงผลข้อความทางหน้าจอเพื่อให้ผู้เล่นเริ่มสุ่มตัวเลขนะครับ แล้วก็ประกาศชนิดตัวแปรที่ให้ผู้เล่นป้อนเข้ามา หลังจากนั้นเข้าสู่เงื่อนไข ตรวจสอบว่า c เนี่ยหรือตัวเลขที่ผู้เล่นเนี่ยใส่เข้ามา มีค่าตรงกับตัวเลขที่สุ่มหรือไม่ ถ้าใช่ ถ้ามากกว่าเกิน ถ้ามากกว่าตัวเลขที่สุ่มเนี่ย โปรแกรมจะแสดงผลข้อความทางหน้าจอว่าตัวเลขที่ใส่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่ random else if ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขแรก จะทำเงื่อนไขต่อมาก็คือบรรทัดนี้ ตรวจสอบว่าจำนวนที่ผู้เล่นจำนวนเลขที่ผู้เล่นใส่มาเนี่ยน้อยกว่าตัวเลขที่ random หรือไม่ ถ้าใช่ให้พิมพ์ว่า too small แสดงผลข้อความทางหน้าจอว่าตัวเลขที่ใส่เนี่ยมีค่าน้อยกว่าตัวเลขที่ random เมื่อเสร็จลูปนี้แล้ว จะลงมาทำลูปต่อมา จะทำลูปต่อมาก็เมื่อตอบถูกนะครับ เมื่อตอบถูกจะเข้าเงื่อนไขข้างล่างนี้นะครับ เงื่อนไข ถ้าสุ่มตัวเลขที่แรนดอมได้ไม่เกินสามครั้ง จะแสดงข้อความ oh my god นะครับผม ถ้าห้าครั้งเนี่ยจะแสดงว่า excellent ครับ ได้ต่ำกว่าแปดครั้ง จะแสดงคำว่า good แต่ถ้าได้อยู่ภายในสิบครั้งเนี่ย จะแสดงว่าโอเคโอเคครับผมนะครับ แล้วก็จะลงมาข้างล่าง แสดงผลข้อความเพื่อฟีดโปรแกรมไว้ไม่ให้หยุดทำงาน ครับผม การทำงานของโปรแกรมก็จะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ